เร็ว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 โอ้โหไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
อุ้ยแต่รถคันนี้เร็วอ่ะพี่เอ้ย แต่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 กูขับตรงเลย
ลัดไปเลย
ไม่ อย่าตามกูไอ้เขตป้า
เอากลางร่มกดอะไรพี่กลางกดอะไร
อย่าเพิ่งกลางดิอย่าไปถึงมันกลางเองได้
ไม่
มันกลาง
อ๋อกลางเองได้ใช่ไหม
มันกลางเองได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอุ้ย
ลงยังไงไม่ตายใช่ไหมมันจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเค
เดี๋ยวไปหาของกัน โอ้โห
กลัวอะไรเราสายโหดเราใจสัตว์
โอ้ มันลงใกล้พี่ไงประเด็นมันลงใกล้พี่ด้วยไง
เราใจสัตว์
ไอชิบไก่โอ้โหข้างพี่เลยข้างพี่เลยเอ
โอ้ย้ตาย
ย อย่าทิ้งพิธีกรอย่าทิ้งพิธีกร
ยังไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งบ้าเลยห่างอ่ะโอ้โหตรงหน้าเลย โอ้โห โอ้โหช็อตเด็ด
กลางร่มกดอะไรพี่กลางกดอะไร
อย่าเพิ่งกลางดิอย่าไปถึงมันกลางเองได้มันกลาง
ไม่ อ๋อกลางเองได้ใช่ไหม
มันกลางเองได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลงมาลงมา
โอ้โอเคกลางได้
กลางได้ใช่ไหมโอเคลงมาลงมาลงมา อุ้ย
ลงยังไงไม่ตายใช่ไหมมันจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอเค
เนี่ยเก็บปืนไปก่อนเก็บปืนไปก่อน
ทำไมที่นี่ที่ไหนโอ้ทำไมภาพเป็นงี้ล่ะทำไมโอ้
โหลดไม่ทันเหรอเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยหอยกลับมาหอยกลับมาหอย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 ยังอยู่ไหมหอย
โอ้
หอย เข้ามา หอยเข้ามา ไปไหนหอย หอยเอาละฮะตอนนี้หอยหูหนวกตาบอดไปแล้วตอนนี้ โอ้ยชีวิตเกิดอะไร
เราได้ยินผมยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคโอ้โหเมื่อกี้แบบไม่เห็นบ้านเป็นบ้านเลยเห็นบ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เกิด โหลดไม่ทันนะ ตายแล้วงานงอนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายนี่จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแน่ๆเลยเฮ้ยแล้วอีกนิด
ว้า
เร็วๆจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียวถึงว่าทำไมวิ่งไม่เร็ว
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยข้างหลัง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 
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ตายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยัง หอยแล้ว
ไม่คือเมื่อกี้อาจารย์เอเลนใช่ไหมเข้ามาวากเนี่ย
ใช่
ตกใจหมด
คือเข้ามาว้าปุ๊บแล้วหอยไม่ได้ยินตอนพี่เรียกว่ามันอยู่ข้างหลัง <laughs> ตูมเลยเนี่ยตูมเลยเนี่ย
ข้างหลัง ว้าวโอ้โหจบกันชีวิต
เพราะ เนี่ยเพราะแบบเนี้ยพี่ถึงไม่เล่น แบบ third person ไงเพราะมันยิงไม่โดน <laughs> เมื่อกี้ต้องใช้ third person เพราะเดี๋ยวมันจะยิงไม่ทันคือแล้วคือวากตอนจังหวะที่ศัตรูมันอยู่ข้างหลังหอยด้วยไง อันนี้
เฟี้ยวล่ะ
เฮ่จริง <laughs> บอกเลย โคตรเฮ่อะเดิน คือแบบข้างหลังข้างหลังตูมหอยล่วงไปก่อนเฮ้ยชิปไก่แล้วไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยวิ่งวิ่งถอนแล้ววิ่ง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 
ทำไมเลย
วิ่งวิ่งหอยวิ่ง
อ๋อแวนเดดอยู่เม
ลืมดูเพราะว่า
ได้
ไอวงล้อมมันอยู่ข้างในอีกอ่ะโอ้ยแคบลงกว่าเดิมอีกอ่ะงานงอแล้วงานงอแล้วงานงอแล้ว
เดี๋ยวแต่ตอนนี้มันจะมาถึงสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอหรือว่าสีน้ำเงินขยับวะ
ไม่เราต้องวิ่ง สีเงินเมื่อขยับเราต้องวิ่งหาสีขาว
ตายแล้ว
วิ่งสิลูกวิ่ง <laughs> วิ่ง โอ้ย
วิ่งด้วยทุกอย่างที่เรามีวิ่ง
วิ่งด้วยทุกอย่างที่เรามีเร็ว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 ข้างหลัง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 มันมาแล้วโอ้ยตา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 ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ผมว่าตอนนี้น่าจะมีคนวิ่งขนาบข้างเรามาอยู่
อย่าใส่ใจวิ่งต่อไปไปได้ไงได้ไงได้ไงอยู่บนยอดอยู่บนยอด
ไหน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 
อยู่บนยอดเขา
ไหนไหน
น้อยอีทน้อยอีทน้อยอีทบนยอดเขาน้อยอีทบนยอดเขาสองตัวสองตัว เห็นสองตัวแบบนั่นไงนั่นไง
ต้นไม้ก่อนเข้าต้นไม้ก่อนเข้าต้นไม้โอ้
เขาต้นไม้ก่อนเขาต้นไม้ก่อนปืนเราเสียเปรียบเรายิงไม่ถึงวิ่งไปทางนู้นก่อนวิ่งไปทางนู้นก่อนเพราะว่า ถ้าวิ่งตัดไปเลยอ่ะโดนยิงแน่นอน เราต้องวิ่งให้ไกลๆก่อน
นี่บาเรียมาแล้วบาเรียมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย
ตัดเลยใช่ไหมโอเค เข้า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  เนี่ยแหละห่างแล้วห่างแล้วได้อยู่ได้อยู่
แหม
เออ วิ่งเลยลูกวิ่ง เร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วได้อยู่ได้อยู่
จะถึงแล้ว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 อ้า
ได้อยู่ได้อยู่
เกลียดเกลียดบาเรียจริงๆเลย
เนี่ยแหละวิ่ง
มันจะหุบอีกไหมพี่
เนี่ยอีก2 นาทีโอ้โห
โอ้โหอีกหุบอีกโอ้ตายแล้ว
ไอ้บ้า ผมใกล้ไปไหม ไม่ได้
พี่งั้นเราเข้าวงขาวก่อนเถอะเรายังไม่ต้องเข้าโรงงานก็ได้มั้ง
ฮะเอาเลยเหรอ เรามีเวลา
เอาเลยก็ได้พี่
เรามีเวลา2 นาทีเดี๋ยวไปโดของใกล้ๆใกล้ๆวงก่อนเนี่ยมันมีบ้านสองหลังอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปโดก่อน หมอบหน่อยก็ได้
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย airdrop airdrop
airdrop ตรงนั้นเลย
ตรงหน้าเลยไก่
ไม่ทันวะพี่
ไม่ชัวร์อะไรนาทีเดียวแต่ว่ามันกลางกลางอันนั้นเกินไปกลางดงเกินไป
โอ้
โอ้โห
โห
นาที30 วิ เดี๋ยวปล่อยมันปล่อยไปก่อน <laughs> ปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผีผามเดี๋ยวเดี๋ยว อีก30 วิค่อยลุยระวังอยู่ เจออะไรไหม
มันอยู่ในโรงงานนั้นน่ะวิ่งหาพี่วิ่งเลยพี่
โอเคโอเคโอเค วิ่งฉีกเลยวิ่งฉีกเลย
อุ้ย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 โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยระวัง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  เจอไหมเจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงหลังเข้าแน่อุ้ยหน้าหน้าโหหน้าเต็มไปหมดเลย
ได้ไงได้ไง อุ้ยเอ้ยได้โอ้ย
ได้ตัวหนึ่ง
หน้าตรงหน้าหอยเลยตรงหน้าหอย
อุ้ย
ได้ที่หก ได้ที่หก
นาที
นาย
ตายยกทีมแล้วเหรอ
ตายหมดละ
ฆ่าไปตัว
ฆ่าไปตัวหนึ่ง
ฆ่าไปตัว
ก็ยังดีก็ยังดี เหมือนนับ
พี่เพิ่ไม่ถึงพี่ว่ะเพิ่เจอคนว่ะ
ฮะตรงไหนวะ
โคตรไกล
อ๋อนั่นไงสองคน เห็นแล้วเห็นแล้ว
รีบวิ่งมาเลย มีรถไหมมีพี่มี
ของเทือกนั้น
รู้สึกว่าน้อง
เดี๋ยว เพิร์ดวิ่ง
น้องจะไม่สามารถ make it happen เพราะน้องเจอคนอยู่ใกล้ๆคนหนึ่ง
เนาะ
วิ่งมาเหอะอย่าพี่ขับรถไปรับ
โอเคครับตอนนี้ก็ทีมงาน Navigator กลับมาเป็นครั้งที่2นะฮะหลังจากที่เฟลไปในตอนแรกนะฮะด้วยความเงิบ
ด้วยของเงิบครับรีบไปครับรีบไปรีบไปไม่มีเวลาครับเราจะรีบอัพรถแล้วไปครับ
แต่ ตอนนี้ทีมงานหนึ่งท่านก็
งานหนึ่งคน
หล
เดี๋ยวนะ
ุดจากเส้นทางอุ้ยรถขับขึ้น
มันขับไปทางไหน มันขับไปทางเดียวกับเรางั้นไม่ไปก็ได้วะ Navigator นี้เรามาขับรถเที่ยวกันนะฮะ
เที่ยวไล่ยิงชาวบ้านนะฮะณจุดนี้
เดี๋ยว ใจเย็นโอ้ยรถจิ๊บไอ้นี่ก็มาว่ะ
<laughs>
รถเดินป่า
รถเดินป่าเนี่ยแหละ Navigator ของแท้ด้วยกัน
ขับรถหวังว่าไอ้คันที่มันไปก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่เข้าเมืองเดียวกับเราขอแค่นั้นจริงๆ
นั่นแหละประเด็นโอเคครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะเข้าไปในเมืองจอร์จโกโพนะฮะ
มอไซค์ว่ะ
เฮ้ยมอไซค์แนวจริงอันนี้นั่งได้3คนด้วย แนวอยู่
ใช่ใช่ใช่ใครสั่งใครสอนเอาบิ๊กไบค์ผสมกับไอ้นั่นวะ
เหมือนรถซาเล้ง
<laughs>
กูอยากรู้จริงๆกูอยากรู้จริงๆเลย
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นใหม่ของที่นี่นะฮะเอาบิ๊กไบค์ไปติดกะที่นั่งด้านข้างก็กลายเป็นซาเล้งไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเนี่ยเราเข้าเขตเมืองแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการโดของแถวนี้
ตรงนี้แหละไม่คิดอะไรแล้ว
เป็น โอเค
คนละหลังเลยมี3หลังเนี่ย
ไปทีมงานแยก
เอาแล้วเข้าหลังเดียวกันทำไมไม่ชอบ
เอ้าพี่อย่าเข้าก่อนอีก
ใครเปิดประตู
พี่อย่าเปิดประตูแล้วที่
พี่ผมก็กด เปิดประตูเหมือนกัน
แล้วทำไมต้องมาทางพี่เนี่ยบอกตัวเองบอกว่าเป็นคนละหลังเลยแบบเข้าทางเดียวกับพี่โอ้ยจะว่าตาย
ก็ตรงเข้าหลังเดียวกันนี่
ดูจากชาวบ้านแถวนี้แล้วเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเพราะว่าเข้ามาทีไรนี่บ้านสะอาดทุกหลังเลยนะฮะ นะเข้าไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
มีคนเหรอ
ได้ยินเสียงดิ
ใช่
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านเนี้ยโอ้โหไม่มีกระ
อุ้ยเพิร์ด
รีโหลดกระสุนไม่ทัน
อุ้ยทีมงานล้มแล้วทีมงานล้มแล้ว
ชั้นสามชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหม
ใช่
ไปไหนวะ
ล่อมันลงมาก็ได้เดี๋ยวพี่ไอ้นั่น
มันลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้ว
ได้ เฮ้ย อ้าว
ยิงเลยยิงสวน
อ้าวเรียบร้อย โอเคครับทีม
ฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่ากูเพื่อนฆ่าเพื่อนกูเหรอ
โอ้ยเศร้าอ่ะเมื่อกี้คือแบบกำลังจะใส่กระสุนเข้าไป
เรียบ ตอนนี้ก็เราขอไว้อาลัยทีมงานของเราฮะน้องเพิร์ดไปแล้วฮะเพิร์ด
เราเศร้ามากคือเราแบบเราเห็นเขาเว้ยแล้วเรากำลังจะกดใส่ลูกกระสุน
พี่หยิบยาไปยังวะพี่หยิบยาไปยังเนี่ย
อ่ะนะยาวไปแล้วยาวไปแล้วตอนนี้ก็ทำอะไร
เศร้า
ไป
ไม่รู้นะฮะ
ใจ
จริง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 เหมือนเดิมพี่ไปบ้านก่อน
กระขับสิลุกไป
อ้าวกูขับเหรอ
เออ เอา
เอา
เดี๋ยว
เพิ่งรู้
ทีมงานลืมกินยาเขย่า
กินยานะ
ทีมงานลืมกินยาเขย่าขวดนะฮะตอนนี้
แล้วครับ
วิ่งไปต่อฮะโอเคยัง
จะบอกว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นผมบอกว่าผมมองหน้ามันเลยนะแล้วมันก็เดินลงไปผมนึกว่ามันวิ่งหนีที่ไหนได้มันเดินลงไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถมารถมา
คน
ปิดประตูโอ้โหไม่มีประตู อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
เล็งไหมเล็งไหม
ส่องแม่งเลย นี่เข้าทุกดอกเข้าทุกดอกล้มล้ม ล้มว่ะล้มว่ะล้มว่ะ2 คิวอ่ะ2 คิวอ่ะนี่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่
ตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยติดรั้วหมดเลยบอกตรงว่าติดรั้วหมดเลย
นี่ เฮ้ยน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว ลงไปยัน
ขอฮิวแป๊บ
มันน็อกแล้วน็อกแล้ว
มี3คนพี่มี3คน
3 คนเหรอ ชิบไก่ละ
ผมลงไปแล้วผมจะบวก
โอเค นี่เรา จะทำการข่ม
พี่ทำอะไร
พี่ตายแล้ว
พี่ พี่ พี่
ไฟไหม้
พี่ พี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
น็อกเอาท์ตัวเอง
เดี๋ยว
เมื่อกี้มันชื่อแบบ Padzang โจน็อกเอาท์ padzang โจ
พี่ เดี๋ยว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 
เราจะทำการข่ม
พี่ทำอะไร
พี่ตาย
พี่ พี่ พี่
พิธีกรงงมากเมื่อกี้ กำลังจะฉลองปรากฏว่าระเบิดคามือ <laughs> กูวิ่งไม่ทัน หล่นแม่ง
เราไม่เอาดีกว่าเราไปดีกว่าปะเราไปดีกว่า
เดี๋ยวพิธีกร
เราไปปะ
ขอสงบจิตสงบใจแป๊บนึง
พี่ก่อน
พิธีกรทำใจก่อนนะพิธีกรมีอะไร
ขอ
ผมถามครับพี่ก่อนผมถามคนเดียวครับพี่ก่อนทำอะไรอ่ะ
พิธีกรต้องใจเย็น
คือพิธีกรจะขู่พวกมันด้วยการ ปาแชมเปญเข้าหน้าต่างนะแต่ปรากฏว่าเล็งนานไปหน่อยมันก็เลยระเบิดคามือปูมตกใจครับ ทีมงานเอ๊ะ
ไม่ใช่อะไรนะเห็นฉากนั้นเต็มตา
พิธีกรโดดลงหน้าต่างแทบไม่ทันเฮ้ยเฮ้ย
นั่นอย่ายิงมาแล้ว
โอ้ยข้างหลัง
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
หลังคาหลังคาหลังคา ดาดฟ้าดาดฟ้าโดนป่ะโดนป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่ออมมาช่วยผมก่อน
โอ้
พี่ไม่นะไม่นะพี่ ไม่ดีนะพี่
ได้อยู่ได้อยู่ แอบมาแอบมาตอนนี้เราต้องฮิว
ก่อนมันจะลงมา รถ เราอยู่คันไหนรถเราอยู่ไหนวะ
อ้าวเจริญแล้วเราต้องตอนนี้เราต้องฮิวให้ทีมงานก่อนหันตูดมาทำไมล่ะเหมือน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วข้างหลังเรา
ลบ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 
ค่ะ
โอ้โหข้างหลังข้างหลัง
ไม่รอด
โอเค
Fucking man fuck you bitch ภาษาเฮีย fuck you ไม่เอาคลิปเหี้ยเนี่ยกูคัดออก
ตาย
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนก็เลยทีเดียวแต่ปรากฏว่า บั๊กกินนะตอนนี้ไม่สามารถออกจากเกมได้ โอ้โห
กลัวอะไรเราสายโหดเราใจ
โอ้
กลัว
สัตว์
มันล
เราใจสัตว์
งใกล้พี่ไงประเด็นมันลงใกล้พี่ด้วยไง ไอชิบไก่โอ้โหข้างพี่เลยข้างพี่เลยเอ
โอ้ย้ตาย
ย
เจอ
เดี๋ยว
โอ้โห
กลัวแล้ว
อย่าทิ้งพิธีกรอย่าทิ้งพิธีกร
ยังไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งบ้านเลยห่างอ่ะโอ้โหตรงหน้าเลย โอ้โห โอ้โหช็อตเด็ด
เจอแล้ววะเจอแล้ววะ
เจอตรงหน้าดิระเบิดเมื่อกี้ลูกใหญ่มาก
แม่กูหาแค่กระเป๋าอันเดียวยังหาไม่เจอ
โอ้บ้านนี้ก็รั้วยาวเกิน
เฮ้ยนี่กูจริงจังนะเนี่ยกระเป๋าอยู่ไหน
ทีมงานหากระเป๋าไม่เจอนะฮะเป็นอะไรที่โอ้โหอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
คูณสองเว้ย
บ้า กู
เจอกล้องคูณสี่เนี่ยแต่ผมไม่เจอกระเป๋าคือเฮียอะไรครับ
ครับ ข้าพเจ้า
เดี๋ยว
จะไม่เอาแบบแลมโบ้แบบเมื่อกี้แล้วนะ
เอ้ย สองบ้านไม่เจอกระเป๋าเอาจริงดิ
พูดจริง โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เพิร์ดระวังเพิร์ดระวัง
โอ้โห
หิวแล้ว
โอ้โห เข้าบ้าน
เป็นไงบ้างวะ
เพิร์ดเข้าบ้านเพิร์ดเข้าบ้าน
เราสดเราวิ่งออกมาโดยไม่กลัวอะไร
กลัวดิ
กลัว กลัว
โอ้โห
ข้างเลย
ข้างบ้านเลย นั่นไงข้างบ้านด้วยหือ
โอ้โหข้างๆกูเลยตกใจหมดไอ้
บอกเลยว่าเราไม่ใจสัตว์
ระเบิดเอ๋ยข้าเชื่อว่าเจ้าไม่มีทางระเบิดโดนข้าหรอก
ปุ่มสักพักลง
โอเคครับ
ไป
โอเคครับตอนนี้ทีมงานเราจะวัดใจกับเลโซนะฮะดูซิว่า จะบึ้มตรงเราไหมถ้าบึ้มนี่คือฮาฮาเลย
โจใจกล้าว่ายืนนิ่งๆบนทุ่งหญ้าเนี่ย
ไม่นิ่งหรอก
ดูการให้
มันนิ่งคนเดียวเหอะอย่างเงี้ย โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวก่อน ได้ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน จงระเบิดมาหาข้าสิ ข้าอยากรู้ damage โอ้
อุ้ย
โอ้โห
โหย
ขออะไรได้อย่างนั้นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคุณพร้อมที่จะบวกยังครับเพราะว่าถ้าวิ่งผ่านมาทางนี้ปุ๊บยิงกันละทางขวาเราเลี้ยวซ้ายครับเราไม่บวก เราไม่ใจเรื่องพวกนี้เราไม่ใจแต่ถ้าเรื่องเฮ้ยกล้องคูณ8กูเจอแล้วกูเก็บไป
โอเค
เอามาทำไมวะกู SMG
เพิร์ดเอากล้องที่ PTT มา
เอามากล้องคูณ8แต่บอกว่าซูมไกลมากอะพี่มันไม่คุ้มเปล่าเราระยะแค่นิ่งอะ
เฮ้ยนั่นไงสองตัวสองตัว
ทางไหนทางไหน
วิ่ง ไปทาง120วิ่งไปทาง
120
120วิ่งไปทาง E
อุ้ยมันเห็นเราปะวะเพิร์ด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 วิ่งโคตรโล่งเลยลูก
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น เอ้ยเอ้ยมันชะลอชะลอ อยู่ทาง
เห็นเรา
105วิ่งลงมาไปทาง E
และ เชื่อดิงานนี้มีด้านกาดกระสุนแน่ๆพี่โจ
ใช่ ปรับ auto
ของพี่อะพี่ตอนนี้พี่มีกระสุนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้พี่ปรับซิงเกิลไปก่อนก็ดีเผื่อเรายิงระยะไกลได้อยู่
ยิงไกลได้อยู่ยิงไกลได้อยู่ยิงแบบยิงต่ออะ
พี่เข้าพี่เข้า
ไปเข้ารอเพิร์ดกลับมาเพิร์ดกลับมาวิ่งลงบีบวงบีบ
อันนี้ผมนอน
วงบีบจ้าวงบีบ
ไปแล้วเว้ย ทันพอดีทันเถอะทัน โอ้โห
โอ้โห
ล้มตรงนี้เลย
โดนยิง
ล้มก่อนเข้าด้วยล้มก่อนเข้าด้วย
โดนยิงไงโดนยิงโอ้โหเข้าข้างเข้าข้าง
ไม่รอดหรอกกู
เนี่ยวิ่งมา เออ
เพิร์ดอยู่ไหน
ค่ะอยู่นี่
ได้เอาไซ
มันตายยัง มันตายยัง
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ให้มันตายยังไงเมื่อกี้
มันอยู่ มันอยู่ที่ข้างหลังอะ
มันอยู่ข้างนอกมันฮิวไม่ได้ เพิร์ดมาช่วยพี่ก่อนมาช่วยมาฮิวพี่ก่อนเร็วๆ
ต้องกดไลค์ฮิวอ่ะ
โอ้โหตรง
กด F ค้าง
37วิ อ๋อ
ไปวิ่ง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 
มันบีบเข้าบ้านเลยนี่หว่า
วิ่งอ้อม อีกแล้วเหรอถือเข้าบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยก็แมปมันวงไปที่บ้านอะรู้เลยเพิร์ดกด alternate แล้วมองหันหลังให้หน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง มองหันหลัง
อัลเทอร์เนท
alternate ค้างไว้แล้วมองหันหลัง ไม่เพิร์ดวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยอย่า
เด็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยืนนิ่ง วิ่งไปแล้วกดค้างแล้วก็หันหลัง
บายบายพี่โจ บายบาย
ไม่เป็นไรโอเควิ่งไปต่อวิ่งต่อ
นะ คนมีคนอยู่11คนเราหลบมุมอย่างเงี้ย
เออ
มาหลบมุมเราจะเข้าไปเนียนๆ
โอ้โหไม่
อุ๊ยอุ๊ยโดนจากข้างหลัง
ไปทางไหน S
เฮ้ย
W อ่ะ S W อ่ะ
ใช่
หลบต้นไม้ก่อนหลบต้นไม้ก่อน
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
นั่นไงมันคลานมามันคลานมา
เจอแล้ว
ไกลละไกลละ ไกล
มา
ไกลรู้เรื่องละไกลรู้เรื่องละ โอ้โห อ่ะ
กูชนะมึงเว้ย
โอเคดีมากดีมาก โอ้โหเพิร์ดตรงไอ้นั่นมากอะ ตรงขอบมากอะตอนเนี้ย
เอาไงดีวะ
ผมไม่ใช่เหรออ้าวเพิร์ดยังไม่ตายเหรอ
โอ้ยตายพอดี
โดนยิงไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุยออกเอง
แต่รู้สึกว่า
เอาว่าเอาว่าเอาว่า5-1ไอ้เหี้ย4-1ปะวะเดี๋ยวใช่นี่เหี้ยเลย
ใจเย็นก่อนนะใจเย็น ต้องรีพิวก่อนรีพิวก่อน มีกระทะมันมีกระทะ การกระสุนมันยังไม่ถือว่าแคบเลยเนี่ยยังกว้างอยู่ตั้งเยอะ
แต่กูคือหนึ่งแล้วมันถ้ามันสี่เนี่ยล่ะถ้ามันสี่ล่ะถ้ามันสี่ล่ะแล้วหนึ่งเลยนะแล้วหนึ่งเลยนะถ้ามันสี่เนี่ย
เออ ประเด็นคือ มันกรุ๊ปเดียวกันหรือเปล่าถ้ากรุ๊ปเดียวกัน
ไม่น่าใช่
ถ้ากรุ๊ปเดียวกันนี่เหนื่อยเลย
เทเลยนะ โหศพเต็มเลย
เกลือนนะตอนนี้เกลือนมาก มันหลบเข้าไปในบ้านหรือเปล่า
วิสุดท้ายครับกูหลบตรงเนี้ย
หมอไปก่อนหมอไปก่อน นั่นไงนั่นไง
จะรอบีบ
อยู่ในพุ่มหญ้าท้ายรถท้ายรถท้ายรถดูท้ายรถ
ตรงไหนตรงไหน
ท้ายรถตรง
ตรงนั้นฮะอุ้ย
SW SW โอ้โห
ตายโดนข้างหลัง โอ้โหที่สี่ที่สามอ่ะ
ที่สามที่สาม ได้
แต่ว่ามันมีสองทีมจริงด้วย
เนี่ยตีกันแล้วตีกันแล้ว โอเค
โอ้โห
วีรอบนี้เอา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เกือบชนะแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะเทป
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เนี่ย ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้สถิติใหม่แล้วนะฮะก็คือที่3นั่นเอง
อืม
สถิติดีขึ้นเรื่อยๆครับ
บอกแล้วฮะทีมงาน Navigator โอ้โหคานมาชีเปลือยมากข้างหลัง <laughs> นะฮะคุณผู้ชมถ้าอยากดูทีมงาน Navigator ต่อไปนะฮะอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้ทีมงาน Navigator
ตาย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 ไอ้คนต้นไม้ตายแน่นอนดูดูดูเอือ บีไปแล้วลาก่อยครับ
โอ้โหยังจะเอาแคบได้อีกนะ นั่น นอนตูดขาดไปแล้วฮะตอนนี้
แบตเอ็นอิน5 นาที
โอ้โห จบจริงอันนี้โอเคทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ